เครื่องประดับที่เหลือนั้นอันใดเป็นของพี่สาวน้องสาวย่อมต้องคืนให้กับพวกนาง ส่วนเครื่องประดับที่ได้มาจากการชนะ แม้ไม่เลวเลย แต่ก็ไม่มีอันใดที่พิเศษประเดี๋ยวจะให้พี่สาวน้องสาวมาเลือกเอาไปคนละชิ้น ที่เหลือก็เก็บไว้ใส่บ้างบางโอกาส เอาละพวกเจ้าไปทำ
Talk to me.
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวตั้มโสหลุบครับเข้าป่าหาเห็ดในป่าครับมาคนเดียวเด้อ บ่มีทีมงานครับมื้อนี้ลุยคนเดียวครับเข้าป่านี่ป่าเห็ดครับ เพิ่งมาฮอดครับพี่น้อง นี่เด้อ มาก็สิมาพ้ออยู่ ดอกหนึ่งนี่ดอก พอได้ เก็บได้สร้าง พอได้เก็บได้เมียนนะครับผมนี่อันนี้ก็เอิ้นว่าเห็ดขมิ้น เออครับพี่น้องนี่ เห็ดเห็ดผึ้งขี้มิ้นเหลือง เห็นไหมครับ เห็ดผึ้งขี้มิ้นเหลืองครับ อันนี้อันนี้ เป็นเห็ดผึ้งท่ามครับพี่น้อง เห็ดผึ้งท่ามครับดอกแรกครับ เต็มหอด ดอกแรกเลยครับพี่น้อง ตอนนี้เราจะข้ามขวานะครับ ตอนนี้คือข้ามอยู่ครับ ต้องไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เรียบแล้ว ข้ามมันจะมีที่จับ แล้วบรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนั้นนะครับ เอออย่างเลย ครับ นี่ หมู่เมื่อกี้ครับได้ซ้ำนี่เด้อยี่สิบ กว่าดอก ครับประมาณนี้ครับ เก็บเมื่อกี้ครับ ไป ก็มีน้ำแน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง น้ำ ไว้กินครับ น้ำทาง ขึ้นป่าเขาเผาขึ้นเขาขึ้นป่าคนเดียวครับพี่น้องเลยต้องป้องกันไปเอ้าเจอของแท้อีกแล้วครับพี่น้องเลย อ้าแม่นยังไงนี่ โอ้ยแม่นบ่ล่ะนี่ จังสี ขอขอขอครับขอครับดอกนี้ขอ โอ้ น้องเอ้ยกำลังงามครับ นี่ครับบ่ถือว่าแก่แล้วครับบานงามๆเลยครับเอ้ยแกงกินแซ่บแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ เอา ขอครับขอดอกนี้ ครับ นี่อยู่แต่ต้นหมากกระบอกแล้วครับเออแต่ต้นคลิปบอกว่า สิพาเก็บหมากกระบอกลองเบิ่งครับนี่ครับ หน่วยเป็นจังซี่ลักษณะจังซี่เด้อครับ พอผ่าออกมาแล้วครับ มันสิแตกออกมาแนวนี้ครับนี่ แต่เนื้อข้างในนี่เป็นเนื้อกระบอกครับ เก็บไปก่อนนะครับเก็บไปก่อน นี่ไปลองเบิ่งครับ ที่เขาไปขายครับตามช่องตะอูตามร้านค้านะครับที่ขัวขายนี่แหละครับมันกระบอก ที่มันละลายแล้วที่มันแก่แล้วครับ
I see stars in your eyes, I see stars in your eyes,
ครับเก็บเอาหลายๆเลย ครับ
I see stars in your eyes, baby.
เก็บไปเยอะๆ เก็บไปเยอะๆ
Oh,
โอ้นี่
哦，和你一起，我不再怀疑。
ได้เป็น
哦，哦，因为你就是我，我就是你。
สำหรับต้นนั่นครับมันจะเป็นลักษณะนี้ครับต้นกระบอก ต้นหมากบกต้นกระบอกนะครับนี่นี่เป็นต้นสูงสูงนะครับเป็นต้นสูงสูงครับใหญ่ๆสูงอ้วนนะครับ ปลายจะเป็นใบบางครับใบหน่อยบางๆครับ อันนี้หมูมักมักครับพี่น้องก็อยู่ตั้งผู้หมูมากินครับหน่อยอ่อนที่มันหล่นมา กินออกมาเขาขี่มาเป็นก้อนหนังเสียครับ
Wow.
ทั้งหมูทั้งงัว เขาจะมากินเอานี้ ครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ สวยครับนี่โอ้ขาใหญ่ๆงามเลยครับพี่น้องเอ้ย อุ้ยนี่ครับอุ้ย อีกหนอนี่ครับพี่น้อง มันจะออกเป็นหมูนะครับ นี่ นี่ดอกนี่นี่ นี่ดอกนึงครับ เฮ้ยสวยครับพี่น้องเอ้ย นะครับ สามนี่ดอกหนึ่งครับนี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งครับนี่ นี่โอ้ยพี่ดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ยพี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง อุ้ย นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับอุ้ยเอาพุ่นดอกหนึ่งครับพี่น้อง ใช่ละใช่ละ โอ้ยพี่พี่พี่โอ้ยตึงมันนกแขนโอ้ยอ่า โอ้อีกแล้วครับพี่น้อง สามสี่ห้าหกเจ็ดดอกครับ เจ็ดดอกเดี๋ยวอีกดอกนึงครับเห็นอีกอยู่ครับเดี๋ยวว่างกระตาครับ มึงที่เหลือน้ำบ่ต่ำครับ เป็นเฮ็ด มูลหมดแล้วครับพี่น้อง เอาดอกนี้ก่อนครับพี่น้อง อุ้ยพี่น้องเอ้ยมีดอกหนึ่งครับ มีดอกหนึ่งนี่ครับมีดอกหนึ่งครับ นี่ครับดอกหนึ่ง ครับอู้ดอกใหญ่พี่น้อง ดอกใหญ่เด้อดอกใหญ่เด้อ ดอกใหญ่ครับพี่น้องดอกใหญ่ โอ้ โอ้งามครับงามงาม นี่ครับ มาผู้เดียวมันมันพี่น้องเอ้ยนี่ละคนมันโอ้ยเหยียบครับพี่น้องเอ้ยแต่ละตัวมันเนี่ยอันน้อยเหยียบจนมุนพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอา ใช่ละ โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่น้อยก็มีแล้วครับพี่เด้อนี่กำลังออกครับ <coughs> จังไดเนาะบัดนี้เนาะ บ่อยากเคลียร์เด้อพี่น้องอย่าเคลียร์เพิ่นครับอันดอกน้อยผมเอาครับ นี่ดอกน้อยนี่ครับนี่ ดอกน้อยนี่เก็บไว้ครับเพิ่นใหญ่ก่อน จังมาเอาคนครับ โอ้ พี่น้องบัดนี้เนาะมีบ่เนาะ มีบ่เนาะมีบ่เนาะ มีบ่เนาะโอ้ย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 เห็นแล้วครับพี่น้องบ้านนี่ หันฮ่าหันฮ่าจะสิไปใส่ จะสิไปใส่ โอ้ยงามครับดอกนี้ครับ นี่ครับงามครับนี่ดอกนี้งามครับ สมบูรณ์ทีเดียวครับ นี่ดอกน้อยๆสิครับโอ้ดอกนี้นะ นี่ถูกเหยียบมากไปจ้ะครับ ถูกก้นเหยียบ เอาหน่อยไปเพิ่นไว้นะครับเด้อนี่ นี่ครับ นี่นี่น้อยนี่ครับ นี่นี่น้อยนี่ตุ๊กตุ๊กจิ๊กจิ๊ก เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปกกันไว้ครับ ให้เป็นไงก่อนครับจะมาเอากัน เอาปวดที่พ่ออิ่มครับ น้อยเดียวนึง โอ้อันนี้ก็ดอกน้อยครับแต่ว่ามันถึกน้อยจอครับนี่ น้อยครับเอาครับเอาไว้ครับ มันพาเป็นไง เก็บไป โอ้นี่ครับ นี่ มันจะขึ้นอีกแล้วครับอีกสองอีกกับสองสามมือครับพี่น้อง นี่ครับอีกสองสามมือนี่ครับพี่น้องครับอีกสองสามมือนะครับ ดอกนี้ซ้ำสิพาตามเก็บเลยครับ นี่ครับดอกนี้ก็พอได้ครับ พอได้ครับดอกนี้พอได้อยู่ นี่ดอกนี้น้อยครับ นี่น้อยแห้ง นี่เป็นไงครับอย่าปากเด้อครับอย่าบอกไว้เด้อครับว่าพอตามเห็น อีกสองสามมือครับพี่น้อง ดอกก็สิใหญ่ขึ้นมาเลยครับ แล้วมันเก็บออกครับ โอ้หมานหมานครับพี่น้องมานี่หมานแล้วครับ มาเถอะเด้อพี่น้องเอ้ยนานเถอะเด้อ เก็บก่อนครับเก็บก่อน อันนี้น้ำกินนะครับเด้อนี่ มาคนเดียวครับต้องห่อเสบียงห่อน้ำมานำครับ เดี๋ยวเด้อตัดขาก่อนเด้อไป บ่ตัดขาบ่ได้ขี้ดิน สิล้างยากไม่ออกว่าสิดาข้อครับ เอาไปเราให้เพิ่นล้างบ่สิดาข้อครับต้อง แกะ ออกก่อนครับ ตัดดินออกก่อนครับพี่น้องเอาดินออกสิ นี่ครับ เพื่อจะได้ล้างง่ายๆครับ นี่ โอ้ยมาคนเดียวเนาะพี่น้องเอ้ย มาก็มาคนเดียวลงก็ลงคนเดียวนี่แหละครับลงทางไม่เหมือนลงป่า อยู่นี่มีแต่ป่าครับไม่มีทางก็เลยสิลงป่าเอ้ยลงทางบ่ลงป่าเลยครับ แต่ว่าตามบ่อย่างครับมี จี พี เอส มานำ มาคนเดียวเปิด จี พี เอส เลยครับลงบัดได้ก็เปิดบัดนั้นเลยนะคือความปลอดภัยของเราครับใส่โซเชียลเป็นประโยชน์ มันนี่งึดไผครับมาคนเดียว มันไผมันมันเขาว่า มันไผมันมันเขาว่า นี่ธรรมชาติสั่งมาให้เฮาครับ ขอบคุณธรรมชาติอย่าทำลายตัดไม้ตัดป่าแล้วครับที่เขามาเห็นว่าแม่นเบิดเก็บสามสิบไร่ครับจักผู้ใดตัดมุนอยู่พุ่น ปลูกยางใส่พร้อมบัด เห็นก็หดหูใจครับปลาเห็ดหมองทำมาหากิน เอากันครับ พักเบรกจะเข้ากันครับพี่น้อง สรุปแล้วครับบัน โอ้เมื่อยหลายครับย่างมาฮอดรถแล้วแต่ตีนภูครับ นี่เด้อครับ รถบ่อต่ำนี่ผลงานครับ พอได้แกงพี่น้องเอ้ยพอได้พาพี่น้องพอลูกตัวเต่า ลูกเมียได้กินครับ ก็ใครแน่อยู่ครับ ถือว่าหมานนะครับหายากหลายครับช่วงนี้ มันเศร้าสีเศร้าออกมันสีเทาแล้วครับเห็ดก็ได้ เมื่อยเมื่อยเมื่อยครับพี่น้องเมื่อยเมื่อยขอลาคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับเด้อบ่าวตั้มโสหลุบครับ มาคนเดียวนี่นะครับมาคนเดียว บ๊ายบายครับ ขอบคุณสำหรับกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
I can't seem to look away. I'm hanging on what you say. I wanna know you.